Salmon Podcast มันสดอร่อย
Fact ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก Random as Fact อยากแนะนำให้รู้จัก Jim Reekes Sound Designer ของ Apple ในยุค แปดสิบ ที่สร้างเสียงระดับตำนานมากมายในอุปกรณ์ของ Apple อาทิเช่นเสียง Startup Sound ที่คุ้นหูในปัจจุบัน จริงๆแล้วเสียงคอร์ดนี้มีมาก่อนหน้าที่จิมจะเข้ามาทำงานที่ Apple แต่เสียงเก่านั้นฟังดูบาดหูเกินไปสำหรับเขาและด้วยความที่คอมพิวเตอร์ยุคนั้นยังไม่ค่อยเสถียร ต้องมีการ reboot เครื่องอยู่บ่อยๆ การได้ยินเสียงนี้บ่อยครั้งก็สร้างความประสาทแดกให้จิมรีกส์เหมือนกัน เขาจึงจัดการนำคอร์ดนี้มาปรับเสียงให้มีความเซนมากขึ้นเพื่อให้อย่างน้อยเวลาเครื่อง reboot คนได้ยินจะได้ไม่รู้สึกแย่ว่าเขาเพิ่งเสียงานที่ไม่ได้ save ไปจำนวนหนึ่ง จิมบอก อีกเสียงที่โด่งดังมากๆที่เป็นฝีมือการทำของจิมคือเสียงนี้ มันมีที่มาที่แซบใช้ได้ทีเดียว เรื่องก็คือเวลานั้น Apple ในนาม Apple Incorporated มีปัญหาทางกฎหมายเรื่องเครื่องหมายการค้าชื่อ Apple กับบริษัท Apple Corp ซึ่งเป็นบริษัทเพลงของวง The Beatles ในช่วงแรกมีการตกลงกันว่า Apple Incorporated จะไม่เข้ามาในธุรกิจดนตรี ส่วน Apple Corp ก็จะไม่เข้ามาในธุรกิจคอมพิวเตอร์ ปัญหาเริ่มประทุเมื่อ Apple จัดการใส่เสียง มิดี้เข้ามาในเครื่อง Mac ทำให้ทนายของ Apple Corp ยื่นฟ้อง ผลก็คือทาง Apple ต้องเปลี่ยนชื่อเสียงในเครื่อง Mac ให้ไม่ข้องเกี่ยวกับดนตรีเลย ซึ่งเสียงบีบนี้ จิมออกไอเดียให้เปลี่ยนชื่อเป็น Let It Beep เพื่อกวนตีนวง The Beatles แน่นอนว่ามันไม่ได้ เขาเลยเสนอไอเดียชื่อใหม่เป็น S O S U M I Sosumi ที่พ้องเสียงกับคำว่า Sosumi หรือฟ้องกูดิ แน่นอนว่าตอนยื่นชื่อนี้เขาเขียนใส่เอกสารและเลี่ยงการพูดชื่อต่อหน้าเจ้าหน้าที่ แล้วบอกว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น เพื่อคนจะได้ไม่รู้ว่าเขากวนตีนอยู่ และชื่อของเสียงโซซูมิก็อยู่คู่เครื่อง Mac มาจนปัจจุบัน